สบายดีป้าลุงสบายดีพี่ป้าน้าอา
เอาเบรนมาใส่บ่มาใส่เบรนนะ
สบายดีป่าลุงโอ้ยบุ้ยหมังเล่น
สุขุสุคนสุหมองสุบอน
ใส่เด้
ได้เนาะ
พอกันแหละกับช่องน้องมวยป้าลุงเอ้ย
มังเล่นนะบ่ อายุมังเล่น
แม่
เด้หาบักเลน
ล้างใส่เลยซับปุย
ลืมมักเลนป้าลุงเอ้ยลืมมะเขือเทศ
ตัวนี้ได้สัก
สุกแล้วบ่จ๊ะ จัดไปเจ้าค่ะ สุกปวดเลยเนี่ยบ่
เสียลงกันนี่
บ่เลย
ร่วมกันเดี๋ยว
ผ่านก่อน เบิ่งเอา
โซซีมือพี่น้องเอ้ย บ่าวหมู่กับน้องมีด บ่าวขวัญกะ
เอาเลยเนาะ
คือบ่เห็นน้องออนบ่เหมือน
บ่าวขวัญกะสลองพี่น้องเอ้ย
น้องอ้อนไป หาบ่าวมอส
6,000ซับ
โอ้
ฉลอง 6,000 ซับ
มื้อนี้บ่มดผู้สาวไปหาทั้งสองคนเนาะ
เฮาก็บ่มีดอกแต่ อยากฉลอง
แม่นบ่แม่นอะไร แม่นบ่เอา น้องนิดบ่ได้ไปบ่
น้องเน็ตบ่ได้ไปน้องเน็ตไปโรงเรียน
ส่วนน้องมวยพี่น้องกำลังจัด
กำลังจัดหยังบ่มันจัดการผัก
แม่น สีมือบ่าวหมู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ใส่เลยบ่ จักสิแซ่บลูกสิแซ่บ
ซีมืออีกครั้งหนึ่งบ่าวหมู่
อ้าวใส่นะเบิดซะก่อนอย่างซีเบิ่ง
สิตามเบิดบ่
มันเบิดเลยบ่คือพอ
ตามเบิดก็ตาม
หมดเลยนะคนหลายอยู่ตาม
เบิดเดี๋ยวเนาะคนหลาย
แม่น
<laughs>
บ่หมดก็จังได๋ก็ต้องหมด
รับประกัน แซ่บบ่ซั่น
แซ่บลูกพี่น้องเอ้ย
แซ่บทะลุจอ
อืม
สองหนุ่มพี่น้องเอ้ย บ่าวหมู่กับน้องมีด
นี่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้เบิด
มารอลุ้นรอชมกัน
ยังเบิดบ่
ยัง
กันโลนึง
ตัวนั้นก็เป็นของแถมซะน้องมีด เออเป็นของแถมซะเถื่อเขาเพชร
ของแถมบ่
แม่นนอบ่าวหมู่
แม่น
เป็นของแถมตัวนี้ไปลงไหม
มาลองบ่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
รออีกครั้งหนึ่งพี่น้อง
สีสันฟ้า
สุดยอดเลย
มาใส่น้ำลังตำมาบ่เลย สีสันพี่น้องเอ้ย
ที่มึงมามู่บัน เป็นจังได
แซ่บน้องเอ้ย
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
แซ่บขนาด
ตากล้อง
พี่น้อง
ต้องขอบใจบ่าวขวัญไปลงไหมสีเลี้ยง
แม่น
ขอบใจบ่าวขวัญยัง ตื่มนิดนึง
ยังสิมีสุดหน้าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สุดหน้าเฮาก็สิฉลองอีก 100,000 ซับ
ขอให้ฮอด100,000 ซับไว้ๆได้บ่
แม่
เพื่อสิฮอด 100,000 ซับเจ้าว่า
อ๋อเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกเฮาเสียน8 ปี 9 ปีผู้จัก
โอ้ดอ
เบิดเลย
เบิดเลยพี่น้องมา
ใจ
บ่หมู่ก็สิเท่เลย
เรื่องนี้ดิบ่ใส่เนาะ
คือบ่เทแสนเจอสิค่ะ
นี่บ่
เทศนาจังบัดย่อสินี่บ่
แม่
เอาย่อก็ได้
เดี๋ยวมันจัง
จังบ่เจือ
แม่น
โอ้โหลูกไว้พี่น้องเลย ตัวพี่น้อง ตัวตะกินขนาด
เฮ้ยเอามาสิดีจังแค่
สุดยอดเลย
มาทางนี้ไม่กินอีกแล้ววะ จะไปแบบโม
ลวกแพง
เลย
มาเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เจ
เอาพักออกก่อน
ยายผักก่อน
จะเขาเสียกินหน่อยกินดอกพี่น้องเอ้ยมาจัดให้เขาแล้วนี้ก่อนเขาเอิญนี้ก่อน
น้อยใจครับนั่นไม่เถาน้อยใจปุ๊บก็นั่นไม่เถาน้อย นั่นไม่เถาน้อย
เบิ่งสิเอาผักก่อน
นั่นไม่เถาน้อย
คักอันนี้ ไปบาทนี้ออกนอกกันเลยพี่น้อง ออกไปกินกันเลย
ไปกินกันเลย
ไผสิเป็นกันย่อ น้องมีดบาทนี้
สิย่อเหรอน้อง
บ่าวมู
สวัสดีพี่น้องลืมสวัสดี
นี่คือเซฟครับพี่น้องเอ้ย ไปออกนอกกันเลยบาท มาพี่น้อง
ไปดิพี่น้อง ต้องขอบใจบ่าวขวัญกับน้องมวย
มาบ้านหลังสีเขียวมีแต่กินกับกินปลาลุงเอ้ย
นะไอ้ปวกคอยน้ำเย็นหลงคอยกันหิวมาทุกคนเก็บแหลกตาพี่
มาเลยปลาลุง
อันสแต็กมาเอิดกูเนาะ ตัวนี้
ลองซีมึงเด้อซีมือบ่าวมู
มีสี่อัน
หมอกินเลย
เอามือยุบบ่
มาเธอคือเพชรแท้นี่นะโอ้โห
บ่าวมูว่าโอ้ยคัก
ไปตำน่ะ
เอากินโลดกินโลด
พี่น้องเด้อ
กูได้สิเลี้ยงน้ำเนาะ
เอ้ยบ่เรียกมันหัวลูกอ่อน
ยับไปอีกเข้ากันบ่ได้
เอ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อ
มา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 เด้อพี่น้อง
โมลงมือ
ต้องขอบใจบ่าวขวัญ
เอาเลยโดย กินเลยบาทนี้
ลบไปเหี่ยวเป็นหยังวะยะกูบอก
เป็นอะไรเฮ้ย มามามาคือบอกนะ
มาเด็กกูสาวเข้ามานั่นแน่ จวดเลย
จุอัดพี่น้องซีมือบ่าวมูได้
เขากินเมื่อผู้บ่าว
แม่น
มื้อน่ะอยากกินตำยังอีโทรหาน้องโมเลย
ให้น้องโมตำแต่เฮือนมาให้กิน
จะบอกโทรหา เยอะบ่เอ้ย
น้องเจ้าก็อยากยังเลยโทรหา มาเอาตอนใหญ่ๆแล้วเฮา
ฉลองพี่น้องเอ้ย6,000 ซับ
ป้า
ไผ่มึงนะ
แมน
ดีใจนำค่ะขอบใจละลาย
ปลาหมึกพันปีพี่น้อง
แมน
คันฉลองคันกูบ่มากบริแตก
ถ้า100,000 ซับนี่เฮาสิฉลอง 20โลพี่น้อง
มามา
สร้างนะบัดนี้นะเฮ้ย
100,000 ซับ20โล
ผู้เกี่ยวปุ๊บผู้รถ เจ้าของสองคนบอกกินเลยเนาะเจ้าของผู้เลี้ยงเนี่ย
แมนโอ้ย เห็นกินเฮาก็ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย
น้องมวยก็จะมีใจ
คือประมาณ
บ่วงกู
จับมือจับบัว
มีเพื่อ
ยับมาเฮ้ย
ไอเทพเพิ่นก็มาพี่น้องมื้อนี้
สาวเอื้อย
เดี๋ยวไอ้
เสาเอื้อย
เฮ้ยมึงเอาคนสั่งมันนะบ่
เอื้อเทพเพิ่นก็มาเดี๋ยวเฮาสิพาเพิ่นไปบุกของน้ำต่อ
เสาเอื้อย
ทางไหนไปนี่นะเฮ้ย
มันแม่นเอื้อยเทียมเสาเอื้อย
เสาเอื้อยบ่ จะได้กาสิไปบุกของน้ำต่อว่าซั่นอยู่หน้าน้องมอส
โอ้ย
เป็นแน่นอนเลยบ้าง
สดสามค
แซ่บไปเลย
ไปได้เจ้
มึงลุกมาเลย
เฮ็ด
สามคำจนห้องไหาย
ำแต่คำเดียวยังหอมหายเลย
ตั้งบ้านตั้งเมืองหมุนทีนี้
ตำปลาหมึกสด
เอาบวงนี่เอา
แง่บ่วง
เขาบ่อยากให้เอาลง
ทีมลงตอนนั้นนะ
ที่ไก่
เอาลงพื้นก่อน
เออบ่แม่นทีม
มือหนึ่ง
อ้าว
เอา
เกิดยังขึ้นมานี่
เออเอาตัวนี้แหละ
ถั่วงอกเลยค่ะนะบ่มากินกับ
ลวก
เอาบ่
ให้เขามาแม่แล้ว
ฮะเออเนาะ
ทำได้ไหม ไปกินมาได้ปะ
แซ่บมาเลยไหม
เราเยี่ยมยิกบ่แคนนะ เอาเราคืนยิกกัน ยิก
แล้วคือผ่านไปผ่านมา
แซ่บเนาะ
ใครพายก็ตามนะลูก
ไอโม
ตายเลย
บะหมู่เพิ่น
ไปตามหา
สุดยอดเลย
กินอย่างเดียว
เฮาได้สุนาเฮาก็เซิ้น
เอามาเด้อมาเด้อ
ไอ้อ้าย
มาใส่ เอา
มาเถอะปัด ดีใจได้รถถีบใหม่ไอ้อ้ายพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ซ่อนะ
คนห้องใส่มาเนี่ยก็
เห็นยังอ้าย
นางไห้
เห็นยังอ่ะ อย่าดื้ออย่าดื้อ
กูหอบได้ห้องเขาซับปากกูบ่ว่าง
ข้าจะขี้ออก
อืม
มาจะไปที่
บ่มีถั่วงอกนะข้าวแม่น้องเดือนกินแหละ
เคยละบริการน้ำพี่น้อง
นึกว่าหน่อยคน
ไอเดือนมันคือหัวมา
จักกินข้าวปุ้น
บ่จักข้าวปุ้นบ่จักหมึกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็ได้มาบ้านหลังสีเขียวแล้วมีแต่กินกับกินพี่น้อง
เราจ้าจนยอม
แม่นเบาต้า
ตั้มกระพุ้ย
จนยอมว่าซั่น เฮานะคันแม่นเฮามาอีก มาอยู่จัก 3-4 ปีนี่พี่น้องเอ้ยสิซ้ำหมูตอนพุ่นแหละเฮานะ
สิเอาปะนั่นเบย
แม่น
โตกับมากับบ่กินก็ได้
บ่กินก็บ่ได้ได้เคยละ
บ่ได้บ่ เอาไปแม่น้ำเลย
แม่น
ข้าว
น้ำหั้นนะ
แซ่บขอบใจน้องควันอันนี้กูบ่ได้จิกกินน้ำมันนะ
แดง จืดจัด
มันเอามาเอง
แม่นบอกว่าควร
แต่ละคนนะยังว่ากูจิกกิน
แม่น
เพื่อ
เอามาเองพี่น้องเอ้ยเพราะว่า 6,000 ซับพี่น้อง ถ้า 100,000 ซับนี่
มาเจ้าของช่องอ่ะ
เศร้าโลไปเลย
กินไว้
กับแบะอีกตัวหนึ่ง
10,000ได้จาก
ชูจำ
เข้าไป
บ่าวขวัญ
ไว้เด้อชู
กดเด้อ ให้มันหอมแช่ผักไว้ว่า
ซื้อแล้วสักซองเครื่อง
มา เขามาพี่ เขามาพี่ยาจะออกนะ
บ่กินเลยได้ไงเอ้ย
อ้าว
มันเผ็ดทำมันกินเนาะ
หาที่ตำ
บ่นะก็เข้าไปจะบ่ทายเอาหูปดิ
พากันกินข้าวอิ่มกันมาเลย
แค่นี้ก็ดีใจเลย
น้ำมวยเพิ่นดีใจเลย เพิ่นเห็นหญ้าผู้ทอนเพิ่นไห้หญ้าเจ้สายแดกเพิ่น
ให้จุหาย
หายบ่เป็นยังคือหาย
ไห้
ดีใจ
โอ้โห
ดีใจ
สไตล์
ตัวเขาจะเป็นยังไง
พูนเพิ่นไห้พี่น้องเอ้ย
สไตล์
ว่าดินบ้า
เป็นตลอดเลย
ยังก็ลง
โทรศัพท์มันจะ
พอไหมอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยกระโถย เดี๋ยวนี้ตัวนี้ตัวท่านใส่
บ่ก็จะเอาตอนสุดท้ายแล้วก็สิพอโอ้
ตอนใส่ก็ใหม่จะมาสุดท้ายก่อนเลย
บ่หมู่คือยาวกันหมู่เลย
กินอะไรพี่น้องเลย เฮ็ด
เห็นตัวเอง
เฮ็ด
เพชรเลยพี่น้องเอ้ยไปเลยนมบ่หมู่เพิ่น
เอาไปทางไหนที่ฮะ
คนเฮาก็เริ่มทยอยออกเลยพี่น้อง ไปเด้อเจ้ สีมือบ่หมู่ใส่ได้ แต่เสียดายแต่เพชรน้อยหนึ่งเนาะ
อืม
แม่มันยังแช่
แซ่บได้เพชร อันบ่เพชรมันกับบ่แซ่บแน่
แม่นแม่น
เอาแต่เพชรห้องไห้ทางนี้สิโจมไปซักขนมนี่เลย
แก่เพชร ยังเห็ดปวกบ่
เฮ็ดปวก
ชื่ออยู่เมืองบ่ป่ะ
เราเชื่อ
ไม่แม่เท่าไหร่น่ะ
โดดเท่าไหร่
40เมียเราอยาก
ดอกบานนะ
พอมาฮอดนี่ก็สมาพักควรเลยพี่น้องหากเสียลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จะได้ครับพ้อกันโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยสบายด
ตามช่อีงบาต้าในเด้อ